เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีคุณครูแป้งนะคะ สวัสดีคุณครูแซง สวัสดีคุณครูฝึกสอนนะ
สวัสดีค่ะคุณครู ไอ้หน้าปากกระต่าย
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองทุกท่านเลย
อะไร
สวัสดีจ้าเด็กๆพบกับกิจกรรมห้องบล็อกนะคะ
ค่ะสวัสดีเด็ก
วันนี้ชื่อกิจกรรมว่า
ชื่อ เรา
I love
มา
Mom หนู
ที่ใส่เดี๋ยวจ้าฟู
รัก แม่ เพราะว่าถึงพรุ่งนี้
เดี๋ยวย่าจะซื้อนะ
นะ เป็นวันแม่แห่งชาติ
ย่า ซื้อให้น้องใส่ได้
นะคะ สอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ ระลึกถึงพระราชินี ระลึกถึงคุณแม่ของเราด้วยนะคะ รู้จักพระราชินีหรือยัง คุณครูแป้งให้ ให้รู้จักพระราชินีหรือยังคะ เรามีวันแม่แห่งชาติเพราะว่าพระราชินีของเรานะคะ ทำความดี พระราขออนุญาตปิดไฟก่อนนะ ไฟมันสะท้อนแสง แตนแตน นี่คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง
ๆปีหล
ชื่อยาวมากเลยนะคะ
อะไร
นี่คือพระราชินี
อะไรคะ
เป็นพระราชินีในสมเด็จ
อะไร
ปีไงลูก
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ โอ้ยไม่ใช่ รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่เก้า
แล้วแม่จะ
แล้วท่านก็เป็น
เอาหมู
คุณแม่ของรัชกาลที่สิบด้วย
กิน น้องกินเข้าไป
พระราชินีทรงพระสิริโฉมคือสวยมาก เป็นคนดี สวยงาม แล้วก็ทำความดี เดี๋ยวนะให้ดูหลายๆรูปเลย ทำประโยชน์ให้ประเทศไทย คนไทยก็เลยรักท่าน ก็เลยให้เป็นแม่แห่งชาติเลย แต่ตอนนี้พระราชินีของเราแก่ละ ไม่ได้เป็นสาวๆแบบสมัยก่อนแล้วนะ เป็นคุณยาย พระราชินีของเราทำงานไม่ไหวแล้ว นะคะ เป็นคุณยายไปแล้ว ทำงานไม่ไหวละ พระราชินีก็เลยให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทำงานแทนท่าน แล้วก็ดูแลประเทศไทยให้พวกเราด้วยนะคะ เราจึงมีในหลวงรัชกาลที่สิบ ดูแลเรารักเรา พอถึงวันแม่ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ไปกราบแม่ของท่าน ก็คือพระราชินีนั่นเอง ส่วนเราเราก็จะไปกราบแม่ของเราวันพรุ่งนี้นะคะรักพระราชินีรักแม่ของเรากราบแม่ของเราและต้องทำความดีด้วยนะ วันนี้คุณครูจุ๋มมีนิทานมาฝาก เรื่องยักษ์สองตน นี่ ทำไมเป็นยักษ์สองตนล่ะทำไมไม่เป็นเรื่องแม่ล่ะ โอ้โอ้ มันมีเรื่องเกี่ยวกับแม่มาเกี่ยวข้องด้วยแต่เด็กๆต้องตั้งใจฟังดีๆเพราะว่า เด็กๆจะตอบคุณครูจุ๋มนะว่าอะไรนะในเรื่องนี้ที่จะเอาไปเกี่ยวกับแม่ของเราได้ ถ้าพร้อมแล้วนะ นั่งตัวตรงนะ แล้วก็ สัญญาณเลย ขอมือก่อนเลยแบมือแล้วกำแบมือแล้วกำตบมือดังแปะแปะ แบมือแล้วกำแบมือแล้วกำวางบนตักนั่นแหละ ตักอยู่ตักอยู่ตรงนี้ เอาแขนขึ้นมาไต่เต้าเอ่ยไต่เต้าตามกันไต่ให้ถึงลูกค้าง หนูน้อยเอ่ยอ้าปากก็เห็นฟัน จงอย่าเอานิ้วเข้าปากเพราะว่ามือของเราสกปรกนะเอามือวางบนตักตัวตรงไว้นะนิทานจะเริ่มแล้วแตนแตนแตน ที่บึงน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ที่บึงแห่งนี้มีภูเขาลูกโต เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้ายักษ์สองตน เจ้ายักษ์ตนที่หนึ่งอยู่ที่ตีนเขาฝั่งนี้ ส่วนยักษ์ตนที่สองก็อยู่ตีนเขาฝั่งนี้ อยู่ไกลกันนิดนึงทุกวันเขาก็จะเดินมาเจอกันตรงกลาง แล้วก็ทักทายกันแบ่งปันของกันแบ่งขนมกันทำอะไรก็ทำด้วยกันไปด้วยกันเพราะเขาเป็นเพื่อนรักกัน เจ้ายักษ์อ่ะชอบขึ้นไปดูอาทิตย์ตกดินบนยอดเขาด้วย แต่ว่ายอดเขาแหลมเกินไปนั่งไม่ได้เจ้ายักษ์สองตนก็เลยช่วยกันถล่มยอดเขาลงมาให้มันราบ เป็นพื้นแบนๆแล้วก็ขึ้นไปนั่งห้อยขาชมพระอาทิตย์ตกดินทุกวัน ห้อยขากระดุ้งกระดิ่ง ขาเตะขานั่งดูอย่างสบายใจจนกระทั่งพอพระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปเจ้ายักษ์จึงลงกลับมาที่บ้านของตนแล้วก็นอนหลับไป แต่วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ขึ้น ก็คือฝนตก ตกทั้งวันเลยนะคะ ตกพลำพลำตกพลำพลำอากาศเย็นสบายดี แต่ว่าตกไม่หยุดเลยนี่สิ เจ้ายักษ์ก็เลยไม่ได้ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ วันรุ่งขึ้น
อะไร
ก็ยังตก
ไป
ตกดังดังดังตกเต็มไปหมดเลยไม่พำพำแล้ว จนกระทั่งน้ำท่วมตีนเขา ยักษ์ตนหนึ่งกับยักษ์ตนสองอยู่ตีนเขาไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วม เจ้ายักษ์จึงยกเอาบ้านของตัวเองขึ้นไปไว้บนยอดเขา ฮึบ ฮึบ อืบ ตึ้ง ยักษ์ยกไหวเพราะว่ายักษ์เป็นยักษ์ไง ยักษ์ก็เป็นยักษ์ ยักษ์ก็ยกยอด ยกตีนเขาขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแบบนี้เลย อืม ตนที่สองบอกว่าฉันจะยกขึ้นมาอยู่กับเธอด้วย ฮึบ ฮึบ ตึ้ง ทั้งสองเอาบ้านมาติดกัน จะอยู่ด้วยกัน แต่ยักษ์ตนที่หนึ่งบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่มีบ้านน่ะ แล้วเราจะอยู่กันยังไงล่ะ นั่นน่ะสิ ถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะ เจ้ายักษ์จึงกลับยอดเขามาให้เห็นชัดๆ โอ๊ะ กลับยอดเขามาแล้ว เหมือนตัวอะไรล่ะเนี่ย ฉันว่าเหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะ มีหูด้วยสองข้างแล้วก็หน้าแหลมๆเหมือนหมาจิ้งจอกเลย เออจริงสิ สร้างบ้านดีกว่า สร้างบ้านดีกว่า ว่าแล้วเจ้ายักษ์ก็พับเอายอดแหลมๆนี้ลงไป พร้อมทั้งทำให้มันเรียบ โดยการเอามือของยักษ์เนี่ยรีดให้เรียบ ไหม มันก็จะไม่กระเด้งขึ้นมา ยักษ์ตนที่สองก็ทำตาม เอ๊ะ ไอเดียดีจังเลย ฉันจะทำบ้างแล้วนะ พอพับลงมา อ้าว แล้วจะเป็นบ้านได้ยังไงล่ะ นี่ไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะ ยักษ์เอามือยักษ์ใหญ่ๆแบบนี้ ใส่เข้าไปในช่องนี้ เฮ้เฮ้เพื่อนเพื่อน เพื่อนจะทำอะไร ฉันจะสร้างบ้าน พอยักษ์เอามือใส่เข้าไปแล้ว ยักษ์ก็เอามืออีกข้างนึงที่ใหญ่เหมือนกัน บีบตรงเนี้ย ตรงที่มีรอยเส้นเนี่ย ฮึบ นี่แน่ ฉันจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมยังไงล่ะ แล้วฉันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ได้ อบอุ่นแล้วก็ไม่เปียกฝนด้วย อ๋อ เข้าใจละ ต้องเอามือยักษ์ใส่เข้าไปก่อนใช่ไหม นี่ อ่ะ ฉันจะเอามือใส่เข้าไปแล้วนะ ยักษ์ก็เอามือใส่เข้าไปในช่องเนี้ย เนี่ย ช่องนี้เลย แล้วก็เอามือยักษ์อีกข้างนึง บีบให้เป็นสี่เหลี่ยม ว้าวฉันก็ทำได้ ได้สินายก็เก่งนี่นายักษ์ทั้งสองตนจึงมีบ้านสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยกัน ใกล้กันทำกิจกรรมด้วยกันไม่ต้องลงไปดูพระอาทิตย์อุ๊ยขอโทษค่ะไม่ต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วเพราะว่าอยู่บนยอดเขาแล้วไงยักษ์จึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและมีความรักกัน จบเรื่องยักษ์สองตนแล้วเด็กๆรู้ไหมว่านิทานเรื่องยักษ์สองตนจะไปเกี่ยวข้องกับแม่ของเราได้ยังไงเออใครตอบได้ยกมือเลย คิดออกไหม จบนิทานแล้วจ้าตื่นได้แล้วจ้า จะเอาไปทำอะไรกับคุณแม่ดี
เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์สองตนครับ
เอาเจ้ายักษ์ไปให้คุณแม่ เอาอะไรไปให้คุณแม่คะ
และเจ้าหัวใจให้แม่ครับอี
ถูกต้องจ้าเอาหัวใจไปให้คุณแม่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะลูก
ใจให้แม่ค่ะเร็วแม่เขียนไหม
พรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ หรือยังพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
วันแม่
วันแม่
วันอะไร
อ่าเป็นวันแม่เด็ก
อี
เด็กๆจะลองทำดูไหมเด็กๆจะลองทำดูไหมยากนิดนึงนะเพราะว่าเป็นของยักษ์อ๋อแล้วเด็กๆเตรียมกระดาษมาหรือยังคะที่คุณครูนัดไว้ว่าเตรียมกระดาษขาวเออคุณแม่เตรียมกระดาษขาวให้เด็กๆหรือเปล่านะ
วันแม่ครับ
โอเคไว้ครูแป้งมีอ่ะครูแป้งมีกระดาษขาวสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยอ่าคุณแม่เอามาให้แล้วถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำทีละขั้นตอนดีไหมคะนะคะ อ่าใครพร้อมแล้ววางกระดาษบนโต๊ะเลย เอ๊ะเดี๋ยวครูจุ๋มทำบนโต๊ะให้ดูดีกว่านะเด็กๆดูมือของ สมมุติคุณครูจุ๋มจะแปลงเป็นยักษ์นะแปลงเป็นยักษ์เด็กๆก็เป็นยักษ์ด้วยกันเนาะเพราะว่ามือของเราจะสร้างบ้านไง โอมลุกกุ๊กกุ๋ยขยุกขยุยเด็กๆจงกลายเป็น ยักษ์น้อยครูจุ๋มจะเป็นยักษ์ใหญ่ บึ้มเอาละเราจะมีสระน้ำบึงน้ำแห่งแห่งหนึ่ง ที่เป็นที่อาศัยของเจ้ายักษ์ วางไว้เลยนะ เจ้ายักษ์พับเอาดินมาเป็นภูเขาสร้างภูเขาไว้อยู่ที่บ้าน ได้หรือยัง ลองจับดูลูกลองจับดู จับกระดาษดูพับดูสิคะ เด็กๆเคยพับกระดาษหรือยังเนี่ย เอามือรีดให้เรียบเลย เอ๊ะคุณครูแป้งคะเด็กๆเคยพับกระดาษไหมคะ เด็กๆเคยพับกระดาษไหมคะคุณครูแป้ง
ไม่เคยค่ะครูจุ๋ม
โอ้ยตายละ ตายละ ยากด้วย
แต่ลองดูลองดูค่ะเด็กๆทำได้คุณครูว่าเด็กๆทำได้ค่ะครูจุ๋ม
ทำยังไงดี ลองนะ เป็นครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะลองดูค่ะ
กันเนาะ โอเคค่ะ
ค่ะ
เด็กๆเอามุมมาสวัสดีกันแบบนี้นะคะ ให้มุมสวัสดีกัน ถ้ามันไม่เท่ากันแบบนี้ แสดงว่าไม่สวัสดีกันนะ จับมุมมาสวัสดีกันแบบนี้เลย อ่ะ คุณแม่ช่วยได้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบ รีดให้เรียบ ลองดูนะ จะได้เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ นี่ก็คือภูเขาของยักษ์ไง เจ้ายักษ์อาศัยอยู่ตรงนี้กับตรงนี้สองตนเลยนะ คุณแม่ทำรอยให้เด็กๆก็ได้นะคะ ทำเป็นรอยแล้วให้น้องพับเองจะได้ฝึกพับ สงสัยจะเป็นครั้งแรกในชีวิตละมั้งเนี่ย เอาละ ทีนี้เจ้ายักษ์ เดี๋ยวก่อน เสร็จหรือยังน้อ อ่ะ เจ้ายักษ์ก็ถล่มเอายอดเขาลงมาข้างล่าง คุณแม่ทำรอยให้น้องหน่อยค่ะ แล้วก็เอามือรีดให้เรียบนะคะ ยักษ์น้อย ยักษ์น้อยเอามือรีดให้เรียบนะลูก เรียบแบบนี้เลย ได้หรือยัง ได้หรือยัง พอฝนตกน้ำท่วมแล้ว เจ้ายักษ์ก็เลยยกเอาตีนเขาขึ้นมาไว้บนข้างบนนี้ ทั้งสองข้างเลย เพราะว่ายักษ์อยู่ข้างล่างไม่ได้แล้วนะ ยักษ์ก็เลยยกเอาตีนเขาขึ้นมา โอ้ยเด็กๆจะทำได้ไหมนะ ยักษ์ตนที่สองก็ยกขึ้นมาด้วย นี่แน่ เห็นไหม กลายเป็นสองข้างติดกันเลย พอกลับข้างไป อึ๊บ กลายเป็นหมาจิ้งจอก เหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ้าว โอ้ เก่งมากค่ะ คนเก่งเก่งมากลูก เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย เอาละ ทีนี้เจ้ายักษ์ตนที่หนึ่งก็บอกว่า ฉันจะทำบ้านเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่า เจ้ายักษ์ก็จึงพับลง อ้าว เด็กๆกดกระดาษลงไปลูก กดกระดาษลงไป ตามรอยเลยนะคะ เจ้ายักษ์ตนที่สองก็ทำด้วย สมมติเราเป็นยักษ์นะ สมมติเราเป็นยักษ์นะ เราก็ใช้มือแข็งแรงของเรานี่แหละ นิ้วแข็งแรงของเรานี่แหละ กดกระดาษแบนๆเลย แบนๆเลย แบนเลยเห็นไหม ไม่เป็นหมาจิ้งจอกแล้วนะ กลายเป็นรูปเหมือนเพชรละ เหมือนสามเหลี่ยมละ
ดีค่ะ
สำเร็จไหมลูก สำเร็จไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีกระดาษไหมลูก เตรียมกระดาษมาเลยค่ะ เอาละ ทีนี้แหละตอนนี้จะยากแล้ว เด็กๆต้องเอามือใส่เข้าไปในช่องนี้ คุณพ่อคุณแม่จะช่วยได้นะคะ เอามือใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วเอามืออีกข้างหนึ่ง กด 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 กดไป กด กดลงไปเลย มันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย เอามือใส่เข้าไป และเอามือกด เอามือออกมา มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็กดแรงๆให้แบนแต๊ะแต่เรียบๆแบบนี้ อ่าลองดูลองดู โอ้สงสารเด็ก <laughs> ได้ไหมได้ไหม ให้คุณแม่ช่วยได้ลูก ให้คุณแม่ช่วย เอาละ เอามือใส่ไปอีกข้างหนึ่ง แล้วกดให้เรียบ ให้มุมตรงนี้สวัสดีกัน อึ๊บ กลายเป็นหัวใจให้คุณแม่ โอ้ เก่งมากครับผม เก่งมาก อ้าว ใครเสร็จแล้วชูขึ้นมาดูหน่อยค่ะ บางคนไม่มีกระดาษเหรอลูกเหรอ งั้นเดี๋ยววาดรูปให้คุณแม่นะคะ เอาแล้วนะ เราจะทำ I love mom ให้คุณแม่กันแล้วนะ เราจะเขียน I ขีดเส้นเส้น I love หัวใจ วาดคุณแม่ คุณแม่ใครมีตาสองตา คุณแม่ใครยิ้มหวา
เลิกเสร็จแล้วครับ
น ค่ะ คุณแม่ใครผมยาว คุณแม่ใครชอบผูกโบ เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เราจะเอา I love mom ไปให้คุณแม่กัน ถ้าเด็กๆอยากระบายสี เด็กๆก็ระบายสีให้เต็มๆเลย กลับข้างมานะคะ มีสีเทียนไหมลูก เด็กๆมีสีเทียนไหมคะ อ่ะ ตอนนี้ไม่ต้องให้คุณแม่ช่วยแล้ว เพราะว่าเด็กๆอ่ะระบายสีเทียนเก่งใช่ไหม เด็กๆมีสีเทียนหลายๆสี เลือกเอาสีที่เราชอบเลยค่ะ ระบายหลายๆสีเป็นสีลุ้งก็ได้นะ ระบายสีแดงเหมือนหัวใจก็ได้ หรือจะทำเป็นสไมล์ก็ได้ หรืออยากได้สีอย่างเดียวเลยไม่ระบายสีอื่น ระบายสีเดียวชอบสีเหลืองค่ะคุณครู อ้าวก็เอาอุ้ย ก็ระบายแต่สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองอย่างเดียวตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ เราไม่ต้องทำเหมือนกันก็ได้เนาะใครชอบอันไหนทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ สำเร็จไหมนะ เอาละลงสีให้เต็มเลยนะลูก ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานกันนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีนะคะ เด็กๆเดี๋ยวจะทำกับคุณครูแป้งเอาอย่างอื่นให้คุณแม่ได้เนาะ ระบายให้เต็มๆเลยนะลูก ระบายให้ชัดๆเต็มๆเลย สำเร็จไหมเอ่ย ใครเสร็จแล้วชูให้เพื่อนๆดูนะคะ ชูไว้สูงๆแบบนี้เลย อืม ระบายเองด้วยเก่งจังเลยเนาะ อ่า เต็มโอ้ เก่งจังเลยลูก สวยมาก สวยมาก อ่า เด็กๆตั้งใจจังเลยเนาะคุณแป้งเนาะ เก่งอะ อ่าเด็กๆ เสร็จไหมลูก ใครเสร็จแล้วชูให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ ชูไว้ตรงใกล้ๆหน้าตัวเองเลย ให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนะ สำเร็จไหม อ่า โอ้ เก่งจังเลยครับผม เก่งมากลูก เก่งมาก ยิ้มหวานด้วย น่ารักมาก เด็กๆคะ พรุ่งนี้นะคะ เราจะให้ของขวัญคุณแม่เป็นหัวใจที่เราทำเองเนาะ เนี่ยเนี่ยที่เด็กๆกับคุณแม่ช่วยกันทำเนี่ยนะคะ แล้วเด็กๆตื่นแต่เช้าเลยนะ ตื่นแต่เช้าอาบน้ำหอมๆเลย ไปกราบคุณแม่ ทำตัวเป็นเด็กดีนะคะ เนื่องในวันแม่นะคะ อย่าลืมมอบหัวใจ มอบของขวัญที่คุณครูแป้งให้ทำ มอบการ์ดนะคะ ให้คุณแม่เนาะ เอาล่ะ เด็กๆขอดูหน่อย ยังไม่เสร็จไม่เป็นไร ขอดูหน่อยจ้า ใครทำหัวใจชูขึ้นให้คุณครูดูและเพื่อนๆดูด้วยลูก เร็วๆๆๆอยากเห็นจังเลย โห ทำไมมีสมาธิในการทำงานอย่างนี้อะฮะ สุดยอดอะ มีใครอยากโชว์อีกไหมคะ อ่า สวย โอ้ เป็นสีรุ้งเลย สวยมากค่ะลูก สวยมาก สวยมาก ของคุณครูแซงทำเป็นหรือเปล่าคะ คุณครูแซง อ้อ ครูแซงมีสองสีด้วยนะ สวยมากค่ะลูก อ่า อ่า เก่งมากค่ะ โอ้ สวยจังเลย สวยมาก เต็มเลยนะคะ เห็นไหม ระบายเต็มเลย อ้าว นับหนึ่งสองสาม แล้วเราชูพร้อมกันก่อนนะนะ หนึ่ง สอง สาม ชูพร้อมกับคุณครูเร็ว ครูแซงชูสูงๆหน่อยจ้า อ่า เด็กๆให้คุณครูเห็นหน่อย โอ้ย ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ วันแม่มอบของขวัญให้คุณแม่ แต่อย่าลืมทำตัวเป็นเด็กดีด้วยนะ นะคะ สัปดาห์หน้ามาเจอกับคุณครูจุ๋มใหม่นะ สัปดาห์หน้าเราจะเล่นของเล่นกันนะ สัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ อ่ะ เด็กๆวางมือแล้วบ๊ายบายคุณครู วันนี้หมดเวลาบ๊ายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye เดี๋ยวทำต่อให้เสร็จนะลูกนะ ขอบคุณคุณครูแป้งค่ะ ขอบคุณคุณครูแซง ครูฝึกสอนนะลูก ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองทุกท่านเลยขอบคุณเพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเด็ก
สวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ๆ ทำต่อให้เสร็จผลงานของเราทำต่อให้เสร็จนะคะ
ทำดีๆทำถูก
สวัสดีคุณครูยัง
ค่ะลูก สวัสดีค่ะ